สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับ3คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจแห่งนี้รวมไปถึงกลุ่มและแอดหน้าจอแอดกันไปได้เลยนะครับเอาวันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสนะครับฟุตบอลยังลงเล่นให้ได้ลุ้นได้เชียร์เหมือนเดิมลีกเล็กๆหน่อยในยุโรปเขานะ5ทุ่มตรงครับนอร์เวย์ทิปเปลิกาเอ็นนะครับอันดับ5สตาร์เบกครับเปิดบ้านพบจ่าฝูงโบโดกลิมนะครับสตาร์เบกชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับส่วนโบโดกลิมนี่ชนะมา5นัดรวดเลยนะแต่ว่าการเจอกันโดยตรง5เกมหลังสุดครับโบโดกลิมไม่เคยชนะสตาร์เบกเลยเสมอได้3ครั้งและแพ้ไป2เกมนะสถิติเป็นรองแต่ฟอร์มหลังดีกว่านะครับสำหรับทีมเยือนวันนี้ดูเจ้าถิ่นครับสตาร์เบกวันนี้ใช้แมตต์โซเฮมครับเอมิลโบฮิเนนและคอนเนลิอุสแฮนเซนนะครับส่วนโบโดกลิมมีเบรเดโมเอครับแพทริกเบิร์กและเยนส์ฮาวเก้นะครับคู่นี้โบโดกลิมบุกมาบังคับชนะ1สกอร์เพื่อเสมอตัวลุ้นสกอร์ห่างกว่านั้นเพื่อพาแฟนๆเฮพร้อม3แต้มแบบสวยงามซึ่งดูแล้วโอกาสเก็บชัยอยู่ฝั่งทีมเยือนนะเจ๊ดำมองว่า1ประตูแล้วลุ้นสกอร์ขาดกันละกันเนาะมองทีมเยือนนะครับโบโดกลิมครับไปต่อที่ 1:30 นะครับนอร์เวย์ทิปเปลิกาเอ็นเหมือนกันนะครับอันดับ6โรเซนบอร์กพบ10อย่างไวกิ้ง FK นะครับโรเซนบอร์กชนะ3เสมอ1แพ้1ครับไวกิ้งนี่ชนะ2เสมอ1แพ้2แต่ว่า head to head เป็นรองชัดเจนนะครับโรเซนบอร์กชนะ4เสมอ1ไม่เคยแพ้ไวกิ้งเลยนะดูตัวผู้เล่นครับโรเซนบอร์กวันนี้ใช้กุสตาฟวาลสวิกนะครับอันเดอร์สคอนรัสเซนและทอเกียบอลเวนศูนย์หน้าร่างยักษ์นะครับส่วนไวกิ้งมีอาเดรียนนิวเซนเปเรราครับตรงกลางเป็นโจเบลและตัวรุกเป็นทอมมี่ฮอยลันนะครับคู่นี้โรเซนบอร์กบังคับชนะ2ประตูถึงจะพาแฟนๆเฮได้ ประตูเดียวไม่พอนะซึ่งที่ดำดูแล้วโอ้โหโอกาสชนะอยู่ฝั่งเจ้าถิ่นแหละแต่ไอ้คันจะทะลุไป 2-3 สกอร์ดูแล้วยากชั่วโมงนี้โรเซนบอร์กไม่ดีเหมือนเดิมนะเพราะนั้นวันนี้ดูแล้วไวกิ้งอาจจะบุกมาแพ้แต่ไม่น่าแพ้ขาดดีไม่ดีมีเซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำมองทีมเยือนครับไวกิ้ง FK ครับปิดท้าย 1:45 นะครับเป็นเพลย์ออฟแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษอันดับ4ครับฟูลแลมพบอันดับ5คาร์ดิฟนะครับคู่นี้นัดแรกเล่นที่บ้านคาร์ดิฟเนี่ยฟูลแลมชนะมาก่อน 2-0 นะเรียกว่าคาร์ดิฟนี่เสียรังวัดโอกาสที่จะเลื่อนชั้นน้อยมากๆนะครับวันนี้ต้องยิงถึง3ประตูนะถึงจะเลื่อนชั้นได้นะดูฟูลแลมนะครับใช้ทีมรีมครับทอมแคนนี่และบ๊อบบี้รีดนะครับส่วนคาร์ดิฟมีชอว์มอริสันโจรอลและโรเบิร์ตแกรสเซลนะครับคู่นี้ฟูลแลมบังคับชนะสกอร์อะไรก็ได้พวกเขาเลื่อนชั้นทันทีหรือแม้แต่แพ้ก็ยังเลื่อนชั้นแต่วันนี้ ที่เขาวางอัตรามาแบบนี้คือบังคับให้ฟูลแลมต้องชนะซึ่งดูแล้วทอม คาร์ดิฟเองอาจจะถอดใจไปแล้วนะการยิง3ประตูใส่ฟูลแลมที่คาร์เวนคอตเทจยากมากๆเพราะนั้นวันนี้ดูแล้วโอกาสที่ฟูลแลมจะย้ำแค้นคาร์ดิฟที่อาจจะมาลุยใส่เนี่ยมีสูงเลยเพราะนั้นวันนี้1ประตูน่าจะเพียงพอมองเจ้าถิ่นเจ้าสัวน้อยฟูลแลมครับสรุป3ทีมจะนำความเป้านะครับค่ำคืนพฤหัสแบบนี้ครับโบโดกลิมไวกิ้ง FK และฟูลแลมฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มและหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้จะนำความเป้าลาแล้วสวัสดีครับ